ปกติจะมีรอบเดือนมาประมาณสัก3วันนะคะ
ครับ
แล้วพอมาพักหลังนี่ก็คือเหมือนจะมาแล้วไม่ค่อยหยุดนะคะมาประมาณสักอาทิตย์กว่า10วันก็ไม่หยุด
น่าจะ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างก่อนจะหมดอะไรคิดอย่างนั้นนะครับ
อ๋อก็เลยยังไม่ได้ไปพบแพทย์
ใช่ครับ
แล้วมันเกิดอาการหรือสัญญาณอะไรที่ทำให้เราพบแพทย์ครับ
คือมันผิดสังเกตตรงที่ว่ามันไหลแล้วมันไม่หยุดไหลจากเริ่มไหลไม่หยุดก็น้อยแล้วก็มาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ
คือตระกูลเป็น
ไปทองจะ
น่าจะ
มะเร็งที่ไหนก็แล้วแต่มันมีโอกาส
มีการก่อนจะหมดอะไรคิดอย่างนั้นนะครับ
เป็นมะเร็ง
อ๋อก็เลยยังไม่ได้ไปพบแพทย์
มากกว่าคนอื่น 50% อาจจะไม่ใช่ที่เดียวกันที่อื่นก็ได้
อาการหรือสัญญาณอะไรที่ทำ
ต้องมาใส่แพมเพิร์สนะคะเป็นประมาณสักวันหนึ่ง2วันก็ไปหาหมอนะคะเขาก็บอกว่าพบว่ามีก้อนประมาณสัก 3-4 เซนนะคะ
ครับ
ตัดเอาชิ้นเนื้อ
เอาเข็ม
ไป
ไปตรวจดูอีกอาทิตย์หนึ่งไปฟังผลก็บอกว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะ
เอาเข็ม
2B ถ้าปล่อยไว้อีกสักพักหนึ่งก็คือจะไป3ไป4แล้วก็รีบส่งตัวไปศูนย์มะเร็งคลอง10อะค่ะคิดว่าถ้าเลือดมันไหลเยอะขนาดนี้ก็กลัวค่ะเพราะว่ามันเลือดมันไหลไม่หยุดแล้วไหลเยอะมากค่ะ
ในระหว่างที่ก่อนจะได้เข้ารับการฉายแสงเนี่ยมันก็มีเวลาประมาณสักเดือนหนึ่งนะฮะที่จะต้องทำเรื่องติดต่อราชการติดต่อเข้าโรงพยาบาลเนี่ยครับ
ครับ อืม
ในระหว่างนั้นก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตดูรีวิวของประสบการณ์ของผู้ที่เคยใช้มาก่อนมีหลายท่านมากที่เขามารีวิวให้ฟังนะฮะเชื่อว่าจะหายแล้วก็คิดว่าจะใช้ควบคู่กันไปกับการรักษาก็เป็นวิกฤตครั้งหนึ่งของครอบครัวเลยครับแต่เราก็พยายาม ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
จากช่วงวันที่เจอ
ครับ
จนมาถึงวันที่เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของแอปโก้ครับ
ครับ
เป็นระยะเวลาประมาณไหนครับ
ประมาณสักครึ่งเดือนนะ
ครึ่งเดือนก็ตัดสินใจเข้ามาพบกับท่านอาจารย์ดร.พิเชษฐ์นะครับเล่าอาการให้ท่านอาจารย์ฟัง
ครับ
ก็มีภรรยามีปัญหาเรื่องเลือดเนี่ยมันไหลไม่หยุดกับอาจารย์ดูอาจารย์ก็ไล่ดูข้อมูลอาจารย์ก็บอกว่าต้องลองใช้ผลิตภัณฑ์ดูก่อนไอ้เราเครียดแต่อาจารย์ก็ยิ้มสบายๆไม่ต้องกังวลอะไร
ครับ
อาจารย์บอกว่าขอเวลา2 อาทิตย์
อืม
ก็เลยนำกลับไปให้ภรรยาลองทาน
นับดูเลยอะ10วันเลือดที่ไหลก็เริ่มลดลงเรื่อยๆจากที่เลือดไหลไม่เคยหยุดเลย
ครับ
ทุกวัน แล้วก็จากที่ต้องใส่ผ้าอนามัยแล้วก็คือไม่มีติดผ้าอนามัยเลยนะคะก่อนที่จะไป
อืม
เคมีบำบัด
ถ้าตอนนั้นที่เรามั่นใจว่าหายแล้วอะเรายังกลัวเคมีบำบัดอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังกลัวค่ะแต่ก็ยังมีกำลังใจที่ว่ามีแอปโก้ช่วย
ถ้า
เป็นกำลังใจ
แล้วทำไมถึงยังเลือกที่จะไปรับการรักษาแบบเคมีบำบัด
ได้เข้าไปอยู่ในกระบวนการแล้วนะคะค่ะ
ทำใบส่งตัวไปแล้วคุณหมอนัดมาแล้วแต่เวลาไปเขาก็ต้องพกผลิตภัณฑ์ไป
ใช่ค่ะ
ครับ
<laughs> ไว้ที่หัวเตียงเสริมความมั่นใจ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทานแล้วทานตามเวลาที่กำหนดไว้ครับ
ครับผม ตอนไอ้ที่ว่าเรากลัวเคมีบำบัดอะพี่ต่อกลัวอะไรบ้าง
กลัว กลัวทุกอย่างค่ะเพราะว่ามันน่ากลัวทุกอย่าง
อืม
ที่เราเคยได้ยินมา ว่าผลข้างเคียงมันก็เยอะที่เห็นน่ะเขาคีโมมาผมก็ร่วงตัวก็ดำคล้ำไปหมดน่ากลัวค่ะ แต่คือดีตรงที่ว่าเรามีแอปโก้ที่แบบเราทานไปช่วยแล้วคือผลข้างเคียงจากการที่เราฉายแสงกับคีโมอะไรแบบนี้
อืม ครับ
มันจะน้อยมากค่ะ
อืมที่ว่าน้อยนี่คืออาการพี่เป็นยังไงบ้าง
คือไม่มีอาการนะคะที่หมอไล่ให้ฟังผลข้างเคียงจะเป็นแบบนี้แบบนี้แต่เราไม่มีอาการแบบนั้นไม่แพ้คีโมค่ะ
2 เม็ดที่เรากระตุ้นคือเม็ดเลือดขาว TH1 TH17 ทั้งสองตัวเนี้มันจะไปกระตุ้นสารที่ไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง ในขณะเดียวกันมันก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งเม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตฝรั่งเขาเรียก killer T cell เราตั้งชื่อเพื่อให้คนไทยรู้จักกันว่าเซลล์ทีพิฆาตหน้าที่ของมันก็คือ กำจัดเซลล์ผิดปกติเซลล์ผิดปกติหมายเซลล์มะเร็งเซลล์ที่ติดเชื้อทั้งหลายแหละสาเหตุเขาบอกเซลล์ผิดปกติเหล่านี้ที่พื้นผิวของมันจะมีสัญญาณมีตำหนิส่งสื่อออกไปส่งสัญญาณออกไปให้เซลล์ทีพิฆาตรับได้เพราะตรงนี้มันมีเซลล์ผิดปกติอยู่ หน้าที่ของฉันฉันต้องวิ่งเข้าไปหานะตามสื่อตรงนั้นแล้วเข้าไปปุ๊บต้องเข้าไปจับติดเลยนะ ไปครอบไว้แล้วก็เจาะรูด้วยสารปอร์ฟิรินก็พ่นสารแกรนซามสารแกรนซามก็คือยาสารที่ย่อยโปรตีนมันเซลล์มะเร็งคือโปรตีนก็ย่อยสลายไปเลยเซลล์ผิดปกติเท่านั้นที่มีตำหนิ ผมว่าคนอื่นก็เจอ แต่เขาอาจจะไม่เอะใจก็ได้ให้มันเป็นไปได้เหรอ แต่ผมพิสูจน์มาเลยไงจากการที่เราสามารถทำให้เซลล์มะเร็งมันตายจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เป็น วัตถุดิบที่เราใช้สร้างภูมิคุ้มกันบำบัดดูแลโรคมากมายเลยมะเร็งก็เป็นเรื่องหลักสารสกัดจากมังคุด
ระหว่างช่วงเวลานั้นก็คือรับคีโมไปด้วยควบคู่กับใช้ผลิตภัณฑ์ของแอปโก้ไปด้วย
ใช่ค่ะ
พี่ใช้ผลิตภัณฑ์ของแอปโก้ในปริมาณเท่าไหร่อะ
4 แคปซูลต่อมื้อ 12 แคปซูล ตอนเช้าก็น้ำมังคุดครับ
อ๋อ ครับ อืมก็สบายใจที่เลือดไม่หยุดไหลแล้วก็แต่ว่า
ใช่ค่ะสบายใจมาก
สิ่งสำคัญคือครบวันที่ 10 เนี่ยเขาก็เฮเลยเพราะว่า วันที่ 11 ลุ้นแล้วก็ไม่มาแล้วฮะก็
ครับ
ทีนี้กำลังใจก็จะมาเยอะมากเลยครับ สร้างความมั่นใจให้ตัวเองเยอะมากพอกำลังใจดีทุกอย่างมันก็
อืม
ความเครียดเขาก็ลดลง
ครับ
มันก็จะ ทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมามีภูมิแล้วก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นที่เขาเคยพบ
ก้อน ที่เคยพบสัก 4-5 เซน ก็ไม่มีแล้วค่ะ
อื
แล้วก็หมอก็นัดอีก4
ม
เดือน
อีก4 เดือนก็น่าถ้าจบรอบนี้ไม่มีอีกสบายใจละได้เฮกันจริงๆละ
ใช่ก็ ใช่ค่ะ
ครับ
ครับผม ช่วงเวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณปีหนึ่งได้เลย
ประมาณ
ครึ่งปี
ครึ่งอ๋อประมาณ
ตั้งแต่เดือนมกรา
6 เดือน
ครับ
จนมาถึงวันที่ตรวจครั้งล่าสุดแล้ว
ล่าสุดก็เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วผลทุกอย่างมันปกติ
ไม่ ปกติแต่ว่าเราก็ดูแลสุขภาพไปด้วยควบคู่ไปด้วยนะเรื่องอาหารการกินฮะ
ครับ
ที่ว่ามันจะเป็นผลไม่ดีต่อร่างกายแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ควบคู่ไปด้วย
อืมพี่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินหรือการออกกำลังกายหรืออะไรยังไงบ้างครับ
งดอาหารที่มันเป็นอุปสรรค หรือว่าทำให้เป็นพิษต่อร่างกายทั้งหมดเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ แค่พวกลดเนื้อสัตว์ลงพวกซีอิ๊วพวกชูรสอะไรแบบนี้ค่ะ
ลดเนื้อแดงลดของหมักดอง
ใช่ค่ะก็
แล้วก็น้ำตาลก็ไม่รับเลยครับที่บ้าน
ค่ะ
อ๋อครับ
แต่อย่างอื่นก็ปกติทุกอย่าง
ผมว่าอันนี้เป็น factor สำคัญอย่างละ 30% เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่น้ำตาลนี่ ถ้าไม่ได้เข้าไปในร่างกายเซลล์มะเร็งมันอดตายแต่ถ้าเซลล์มะเร็งกำลังจะตายได้น้ำตาลเข้าไปมันเต้นระบำเลยเพราะฉะนั้นน้ำตาลของหวานต้องหยุดแน่นอน แล้วตอนเนี้ย ประเทศไทยเนี่ยผู้หญิงเป็นมะเร็งเต้านมมากขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวนี้เด็กๆก็เป็นละกินน้ำอัดลมเยอะกินปลากินถั่วกินไข่ขาวไข่แดงน้อยหน่อยไข่ขาวเยอะ
กลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติสุขอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ มันก็ดีใจมากครับพยายามให้กำลังใจกับตัวเองนะฮะแล้วก็คิดว่า คนผู้ป่วยแล้วก็ลูกๆเนี่ยก็ต้องจะสูญเสียกำลังใจนะต้องเข้มแข็งนะแล้วต้องคอยปลอบเพราะต้องพยายามฟันฝ่าอุปสรรคให้ได้ครับ
วันนี้นอกจากที่ พี่ๆได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ได้มาเล่าถึงความรู้สึกที่มีกับอาจารย์พิเชษฐ์ครับ
ค่ะ
อาจารย์เองก็มีคำแนะนำอยากจะแนะนำพี่ๆเพิ่มเติม
ค่ะ
เหมือนกัน
ครับ
จริงๆการสัมภาษณ์ระหว่างนี้อาจารย์ฟังอยู่หมดเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญอาจารย์